ใช่เอ้ยอุปมาถ้าเป็นน้องแล้วก็เปรียบดังปลากะละแม่นใต้พอในวังละน้ำเดิมขาดฝนบ่ตกกะละแม่นยาย้อยขันไอมากะละแม่นพบพอโอดสาดต่อละกะเจ้ากองบุญน้ำเอาปูกะละแม่นป้าหอยไว้ปล่อยลงละกะเจ้าน้องน้ำละเด้อแฟนเอ่ยไปแฟนนางเอ่ย ฮิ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  อ่ะ ยกโยยกโย ใช่เอ้ยพ่อจะมากะละแม่นถึงมีตังไว้คำนางศีลาจา นางขอจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเด้อให้หุ่นใหญ่ ใช้สิบ่ไหลลืมหน้า น้องลาลงแล้ว น้องลาลงแล้ว
อันในช่วงนี้เข้าสู่วัฒนธรรมของอำเภอดอนตาลเฮาครับเป็นลำพญาสิ่งประยุกต์มุกดาหารเฮาครับ ขอเชิญชมอำเภอดอนตาลเฮาครับถิ่นกำเนิดหมอลำพญา
ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพค่ะชาวตำบลโพไซวันนี้นะคะ
อันนี้เชิญนะครับเด้อตำบลโพไซเฮามันผู้ใดนางทางหลังก็เยอะ ขันยกแล้วก็เชิญหน้าเวทีเด้อครับขันติดทางหลังมาลงพุ่งกว่าเก่าครับ อันนี้เชิญนะครับเด้อครับ อ่า เพิ่นเอามามาแล้วตำบลโพไซมาแล้วครับมาเอาแนวมันไหวมาเอาแนวมันหวานครับ มาเอาแนวขี่ขานเมื่อไหวเป็นลูกไผ่ผู้อยู่เฮือนน้องคุณสาว อ้าว
ที่ข้านก็บ่มีผู้ใดอยากได้แล้วเนาะ
เอามาแล้วคุณสายนะครับเดี๋ยวเชิญหน้าเวที ไปบุก
ทุกถิ่นสถานเป็นตำนานของเมืองมุกเรามีมิตร แท้ที่พันผูกลาวและไทยไม่จืดจาง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้คือแม่สอง เพื่อมสองฝั่งจะขอนำทางสู่มุกดาหาร เลยดอนตาลไปไกลกดหินเวินใจคนเขากะซามีลำพญากองใหญ่อีกพร้อมอีกพร้อมมาอีกพร้อมอีกพร้อมสาวเจ้ากะกะเลืออยากให้มาเบิงมาเที่ยวเด้อล่ะอยากให้มาเบิงมาเที่ยวเด้อล่ะและเมืองมุกดาสิพาเตยและเมืองมุกดา สิพาเต ย ขอบคุณครับเสียงปรบมือ ขอบคุณทาง นางรำจุกเปลี่ยนผ้าบ่บัดเนี่ย บ่เปลี่ยนหรอกเนาะ เต้นลงไปยัง <laughs> เอ้าผู้ใดจากมวนจากซื้อขยับเข้ามาเออนะครับเดี๋ยวจังดอยนางรำจะไปเปลี่ยนชุดนางรำได้บัดเนี่ย เอาช่วงนี้ก็เป็นเพลงฝากพี่น้องไว้นำเอารอมาแล้วรอมาแล้วอาจารย์นักดนตรีรอมาแล้วให้พี่น้องเต้นอยู่เนี่ยเด้อ ฟ้อนเป็นวงเด้อบัดเนี่ยเด้อ อ้าว เดี๋ยวจะขึ้นเวทีเพราะว่ายุนหนามันเสียงมันจะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาลำซิ่งเพราะอะไร
เช็คทดสอบ เช็คเช็คอ่ะ เต้นไปน้ำเด้อเดี๋ยวจะหน่อยนั่งล่ำมาบัดนี้ กระเจ้ากระมาครับพี่น้องวันนี้เทศบาลตำบลดงเย็นนะครับต้อนรับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ เอาแม่ฟอดไปน้ำแม่ อย่าเพิ่งหนีไปละฟอดไปน้ำแม่ ไปเลยหนาเวทีพ่อ ยังมารีฟอดน้ำมันนี่ สนบ่ร้องลาหนุ่มชาวนาผู้รอบ่แล้ว ถึงสิรอบ่แล้ว ให้น้องแก้วพิจารณา เบิ่งคนอย่าเบิ่งแต่กายให้เบิ่งหัวใจ ข้างในเด้อลา ถึงแม้น ลำบำกาแต่สัญญา ให้ฮักจริงใจ หากนั้นพิสูจน์มา การเวลาพิสูจน์ใจคน ขอให้น้องหน้ามน พิสูจน์คนชาวนาชาวไร่ พิสูจน์ไอ้บ่าวโลโซ คนบอกโก บ่มีเงินหลาย แต่เป็นเสียที่น้ำใจ หักผู้ใดบ่ให้เสียน้ำตา อายเกิดเป็นชาวดิน กินกลางดอนนอนกลางนา อาบน้ำบึงน้ำน้องผิวบ่มองบ่มีน้ำประปา วุฒิด้านการศึกษา สอบได้มาปริญญาทางไทย มีสาวใดเดลานักบ่าวชาวนา ผู้รอบ่แล้ว ขอบูชาน้องแก้ว ฮักแน่แนว ตัวสีวาวาย สุดแต่น้องสิสั่งการ ทุกการงานสาบานเฮ็ดให้ ชาตินี้บอกกินแหนงใจ แม้นหากตายอยู่ในตา นา เอาเฮ็ดเป็นวงเฮ็ดเป็นวงเป็นวงไปหมดอ่ะ เออเฮ็ดอ้อมอ้อมพระขวัญน่ะนะเออไปมันจะได้ถ่ายรูปงามๆย่างน้ำกรดกันไปวงกลมไปเลย เออ ไปน้ำกรดกันไป เออเนี่ยนะมันจะสวยงามมันมีช่างภาพถ่ายรูปอยู่ เอาตามกดกันไปบัดเนี่ย อายเกิดเป็นชาวดิน กินกลางดอนนอนกลางนา อาบน้ำบึงน้ำหนองผิวบ่พองบ่มีน้ำประปา วุฒิด้านการศึกษา สอบได้มาปริญญาทางไทย มีสาวใดเดลานักบ่าวชาวนารอบ่แล้ว ขอบูชาน้องแก้ว ฮักแน่แนว ตัวชีวาวาย สุดแต่น้องสิสั่งการ ทุกการงานสาบานเหตุไป ชาตินี้บอกกินแน่ใจ แม้หากตายอยู่ในตา นา เริ่มสวยงามนะครับเริ่มสวยงามแล้ว บุญบ้านเฮาไอ้มวนเด้อ เยี่ยมในผู้ละคนกันได้ พ่อละเบิ่งตะตีนเจ้าของยามันเตะต่อบ่ เบิ่งกล้องน้ำไหนไม่นอน ครับขอบคุณครับขอบคุณช่างภาพนะครับ เป็นไหนเขาเสือ เปลี่ยนผ้านี่บอกเปลี่ยนผ้าแล้ววะเนี่ยนะ โอ้โห นึกว่าสิเป็นชุดลำวงแบบมันไล่ๆนะพ่อแม่นเนาะ อันส่งทั้งในคือพ่อถอดออก โอ้ยเป็นพยุพยะอยู่ เอาเฮ็ดจะได้เสียเป็นแถวบ่หรือจะไหนเนี่ย เออเป็นแถวกันได้เนาะ อันถ้าหมู่ก่อนบ่ท่านพันเลี้ยวอยู่ถอดส่งน้อยซะก่อนอันนั้นน่ะ เอาเสร็จหรือยังนางรำถ้าเสร็จแล้วมานะครับใครเชิญใครจะโค้งนางรำมาเด้อ ถามว่าพี่ขาย เอาเอาซาดุนตีเอาคาราโอเกะน้ำเด้ออาจารย์ สีเท่าเอาเขาว่าพี่ขายก็ได้เอา สลับกันนางรำยังไม่เสร็จเลยเอ๊ะทาบอก ทาเนาะ เออเดี๋ยวเขาว่าพี่ขายก็จะซบทุ่ง อันอันพ่อใหญ่ทั้งสองคนนั่นขยับออกได้บ่ เขาเต้นแห้งได้ยังสองเสีย ขยับออกนะแม่สองคนเจ้าเนี่ย พี่มาเดินมาเบิ่งอยู่เทิงพี่ อันสามคนก็ออกเลยนั่นน่ะเขาสิเขาสิเต้นน้ำมันนั่นเด้ อันนี้เขาออกได้บ่เนี่ยตัวนี้ คือบ่ออกบ่ บ่แล้วเนาะ เออเขาสิฟอดอยู่เอาฟอดหรือยัง ไปเป็นวงกลมครับวงกลม ให้มันสนุกนะครับให้มันสนุกมีช่างภาพถ่ายทอดทางโทรทัศน์พัดลมและตู้เย็นอยู่ เอานางรำเร็วๆ ที่เป็นคนจน จึงต้องจำทนทำงานเหนื่อยแล้ว เหมือนดังกำบันดาล ลูกงานโอ้ยก็แกล้ง เรียกสินสอดเสียแพง ให้พี่แดงโอ้ยเงินไหม ไรนาที่ทำเวรกรรมเอ้ยหมดแล้ว ความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปเสียทั้ง
รำวงย้อนยุค
แงนมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดินอีกที ที่ยากจนเช่นนี้ รักพี่ได้ไหม คนบ้านยาวจะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ โอ้พี่ไม่มีจะขาย จะขายวัวขายควา พี่ก็อายคนเขาจะนินทา รักเจ้าก็รัก ยากนักเอ้ยคราวนี้ กลัวน้องจะได้มี ตอนนี้พี่จนหนักหนา คิดดูเถิดน้อง พี่ต้องทนทรมาน พี่ยากจนเหลือขนา น้องจ๋ารักพี่บ้างไหม โอ้ยสุดยอดผู้บรรทนเล่นอยู่ผู้เดียวนางร่ำสามสิบ นี่เป็นรอบเหมาของครูสมบูรณ์จุนทาคนเดียวล้วนๆเลย ท่านไหนอยากชอบสนุกสนานเชิญเข้ามาเลยนะครับ พี่จนปัญญา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ โอ้พี่ ไม่มี เลยจะขาย ขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา หากเจ้าก็รัก อยากนักเอ้ยคราวนี้ กลัวน้องจะได้มี ตอนนี้พี่จนนักหนา คิดดูเถิดน้อง พี่ต้องทนทรมาน พี่ยากจนเหลือขนา น้องจ๋ารักพี่ได้ไหม เอาส่งต่อส่งต่อ งามซ้ำเท่างามซ้ำเท่า เอาขอบคุณเสียงปรบมือครับ ขอบคุณ ข้าวจีสามพี่น้องบ้านโคกตึกแดงหมู่ห้าตำบลเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารยังยังอยู่บ่เนี่ย ตบมือให้ดังข้าวจีบ้านโคกตะแบงนะครับข้าวตาพุ่นอ่ะ โฆษณาที่ละอัน เอางามซ้ำเท่างามซ้ำเท่า เอากลุ่มของฝากของที่ระลึกนะครับจากผึ่งแดดหมู่สองตำบลผึ่งแดดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เอาเป็นวงกว้างๆนะครับจะได้สนุก ออกไปข้างนอกได้มั้งเนี่ยเป็นหนทางเหรอ เหลือใจแขนหาแฟนบ่มี มาเสียความเอายังหนุ่มสักนี้คนหักอยู่ใส หนาวใจเต็มที่ หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งใด คุณบ่ลายไม้ไว้บ่ได้ จากบ้านขึ้นเหนือดอกเบือเหลือใจ หาแฟนบ่ได้เลยเปลี่ยวใจนอนแน่ เหมือนบุญบันดาลให้พบผ่านสาวเท่า อายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแดง งามสำเทาเกี่ยวมากปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแดงใจ สาวสามีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด คุณพละอายมาถึงใจเอาย้ำเขา ทางหรือบ่ายโตอายจะไม่เอา หากสุดแสนแดนได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา สักทายเฮาเห็นงามสำเทา เจ้าคง ขอเสียงผู้สาวสักหน่อยเร็วๆ อาคือมั่นใจนะ ขอบคุณทุกคนกันแล้วกันเด้อที่มารวมใน เทศบาลดงเย็นวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่าน เหมือนบุญบันดาลให้พบผ่านสาวเท่า อายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแดง น้ำสำเทาเกี่ยวมากปากแดงแดงยามน้องแดงเสน่ห์แดงแดงใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวได้ คุณละอายมาถึงใจเอาย้ำเขา
โอ้โหของเธอไม่เท่าเราเลย
ทางหรือ โตอายจะไม่เอา ฮักสุดแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา สักทายเฮาเห็นงามสำเทา เจ้า ผู้ใส่ไปใส่เบิดคือมีแต่ผู้สมบูรณ์ผู้เดียว เอาชมทุ่งชมทุ่งขอบคุณครับเสียงปรบมือขอบคุณสนานเด้อเอาชมทุ่ง